แล้วจบฤดูกาลเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับ จบเกมนี้ก็เหลืออีกแค่ 5 เกมเท่านั้นเองนะครับ เลื้อยสวยเนี่ยอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมกว่าจะได้แต้มเหนื่อยนะฮะ
โอ้มาแล้วค่ะ เหนื่อย ค่ะ
ยังไม่ทันเข้าซองเลยฮะลูกนี้ โอ
ส้บายเลยง่ายๆเลย
แล้วโด นกลับมายัดสบายเลยครับ ข้ามเข้าไป turnover อีกครับ โอ้โห เซ็งแทน
ไม่ดีเลยนะคะ turnover บ่อยๆแบบนี้
แล้วจะเสียแต้มไหมจะเสียแต้มไหมไม่เหลือครับ สมกับความร้อนแรงกับอากาศร้อนๆของบ้านเรานะฮะ มูดดี้ตัดมา GP2 เอามา ช่วยเยอะเลยครับลูกนี้การทำแต้มของผู้เล่นตัวจริงหน่อยครับ
ทันหน้า6คะแนนเท่านั้นเองช่องว่างนะคะเวลาเหลืออยู่7นาที41วินาทีแต่เกมนี้เราเชียร์ดัลลัสแหละ
เอาตัดมา โอ้โดนคืนเสียดายแทนครับ
อุ้ยจังหวะที่ GP2 ตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ยัดห่วงหรือว่าวางบอลเนี่ยโอ้โหเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะหากินของ
โอ้โหเกือบ
Warriors เลย
turnover อีกจิโพเชมสกี้ slow motion วางบอลเข้าไปแต่มูดดี้มาช่วยเสริม ส่วนแฟนดาลัสบอกคิดถึงลูก้า
<laughs>
<laughs> หายไป30แต้มอ่ะ
จริง
สเตปจี๊ดขึ้นมาทิ้งบอลมาให้มูดดี้ทับเข้าไปตีแป้นเรียบร้อย ไม่เดินไม่เป็นไรครับส่งให้เพื่อนอย่างนี้ก็ดี ไม่เป็นไร ไครี ตอนนี้มา isolation ยิง3โอ้โห
โอ้โห
กลางห่วงดังสวบ
10คะแนนขยับออกไปแล้วอ่ะกลายเป็นดัลลัสนำนะคะกับเวลาอีก5นาที 52 วินาที
นี่กล้องจับคุมิงก้า
ค่ะ
จากตาม5แป๊บเดียวหนีไปเป็น10อีกแล้วโอเคลูกนี้สวยมากครับกรีนยัดห่วง ชมโพเชมสกี้ครับส่งดี ต่อไปเกมบุกจะมาไหม ขออย่างเดียวอย่า turnover สวย
เอ้ย
สวยมากโอ้โห
โอ้โหเยี่ยมมากเพนี้สุดยอด
ลูกนี้ สวยจริงๆ กรีนมองหาเพื่อนโอ้โหเกือบโดนตัดโดนจริงๆ turnover
โอ้โหเสียดายคุณนิโน่บอกว่าเพเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าจะยิงคิดเหมือนกันตอนแรกคุณก็คิดว่าเคอรี่จะยิง3แต่ว่าไม่ใช่โอ้โห
พีเจ โอ้โหวันนี้
ทำไมทำแบบนี้ พี่เชล
ท้อเลย
3นาที52วินาทีสุดท้ายค่ะ
9แต้มครับบอลอยู่ที่คริสพอล
ยังไหวไหมตัวไหวนะแต่ต้องยิง3 รัวๆเลยอ่ะ
ทันอยู่ฮะ ต้องดูว่า
ต้อง flow บอลให้ดีแล้วค่ะโอกาสยิง3คะแนนรัวๆมาไหม
โอ้โหยาก ยากมากอ่ะ
เซฟเก็บได้อยู่ค่ะเยี่ยมมาก
ดีเอาละครับมัน อย่า turnover เอง ไคลี cross หลบหลังมาเอาตัวบัง 1-2 หย่อนซ้ายมาม็อกสวยจากข้างหลัง GP2 แต่ไม่อยู่2ที
โอ้โห
แกฟเฟิร์ดแบบเบ่งเลยเบ่ง เดริกโจนข้ามเข้าไปวางทับใส่กรีนยังกันอยู่เปิดเกมกลับมาเร็วฮะโอ้โหหย่อนเร็ว
โอ้ยจีพีดู
ได้ฟาวลงโอ้โหลูกนี้ไคลีดันหลังนิดนึงนะ
สุดยอด
ตามไคลีต่อไปครับ
ไม่ดีเลยครับ คุณโรบไม่ดีเลยครับ
โอ้โห
ไครีโอ้โหเมื่อกี้ทำท่าหลอกจะยิง ไครีเอ้ย
โอ้โห สุดยอด เพราะยิงเอง โอ้โหแล้วดูเดริกโจนเนี่ยฮะตามแบบ
เนี่ยสเตฟต้องถ่ายบอลออกตลอดอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็มีไครีมาช่วยประกบอีก
โอเค โอเคก็ต้องให้คนอื่นช่วยอย่างเงี้ยฮะต้องให้สเตปเป็นตัวล่อแทนละมา เอาครับ4แต้มสุดท้ายนาทีสุดท้ายด้วย
อืมยังมีโอกาสนะคะ
ลูกนี้ต้องลงสเตปยิง3ไกลมากลงได้โอ้โหมัน ลงโอ้โห
โอ้ยโอ้ย ตายแบบนี้ตายตายจริงๆค่ะหัวใจเราจะทำงานหนักจนเกินไป
ดูครับลูกนี้
โอ้โหดูภาพช้าอีกครั้งนึงค่ะสวยมากสเตฟ
ยิงข้ามเดริกโจนจูเนียร์นี่ยากเหลือเกิน12วิเนี่ยเชื่อว่ายังไงบอลอยู่ที่ไครี
เนี่ยค่ะมาแล้วไครี
ลุม อุ้ย
อุ้ยสวยโอ้ย
โอ้โหพลาด
เอา คริสพอลส่งให้ สเตฟ เฮ้ย เกล
โอ้
Oh my god
ไม่มีโอกาสยิงเลยสเตฟ
โอ้
โอ
ย good game อ่ะเกล
้